กลับมาสนุกสนานกันต่อนะคะกับชิงช้าสวรรค์ค่ะช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest นะคะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันปีที่หกฤดูหนาวนะคะรอบแรกค้นหาโรงเรียนที่สองนะคะที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายค่ะตอนนี้นะคะมีทั้งสองโรงเรียนด้วยกันนะคะที่เข้าแข่งขันนะคะหนึ่งโรงเรียนมาจากจังหวัดลำปางค่ะมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะนั่นคือโรงเรียนทุ่งกว๋าววิทยาคมค่ะและอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะนั่นคือโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงจากจังหวัดปราจีนบุรีไม่ว่าโรงเรียนไหนนะคะผ่านเข้ารอบได้จนเป็นถึงแชมป์ประจำฤดูนะคะก็รับถ้วยประจำฤดูค่ะและทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสนบาทค่ะ เช่นเดิมนะคะคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวสวัสดีกันสักหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสามท่านสวัสดีครับ
เริ่มจาก
ครูเทียมชุติเดชทองอยู่พ่อลบบุรีรัตน์ศิลปินแห่งชาติอันนี้ดูเรื่องเสียงเพลงดูเรื่องดนตรีในอาจารย์เรืองยศนะครับ
ค่ะ ค่ะ พิมพ์ทอง
มาถึงโรงเรียนแรกเลยดีกว่านะครับวันนี้ทุ่งกว๋าววิทยาคมจากจังหวัดลำปางมาครั้งแรกครับเขาส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง แววเสียงซึงโอ้โห
โอ้โห
เรื่องเพลงเลยนะครับอาจารย์เรืองยศครับ
โอ้ชอบอ่ะ
ครับผม
แววเสียงซึง
ต้นฉบับนี้คือ คุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ฟังสาวดนตรีต้นฉบับนั้นน่าจะเป็นครูมงคล
วงจันทร์ ใครเป็นผู้ประพันธ์เพลงครับเพลงนี้
แววเสียงซึงอาจารย์อาจารย์สสุวรรณทัศน์นี่ไม่ทราบว่าท่านชื่อจริงชื่ออะไร
ครับผม
ฮะก็
เขาใช้นามปากกาว่าสสวนทัศน์
ใช่ครับเพลงนี้เป็นเพลงช้า
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรก็ได้ให้นุ่มนวล ทุกอย่างต้องซอฟต์ต้องนุ่มที่สุด
ขอบคุณครับผม
เอาละค่ะเชื่อได้เลยนะว่าทุกคนตอนนี้ใจจดใจจ่ออยากชมแล้วละค่ะไปพบน้องๆโรงเรียนทุ่งกว๋าววิทยาคมจากจังหวัดลำปางกับบทเพลงแว่วเสียงซึงค่ะ
ใครหนอดีซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งสารสวงอาย ก่อนอายพี่เคยดีซึ้งสอนพา เจ้าหัก ต่างหัวใจกัน ทุกวันประจักษ์ พะเยาป่าสักสลักเสียงซึ้งยังตรึงอุรา แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักปวนจริงหนอ ข้าเจ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยฮักอายกลับมา บ่ ใจอายร้ายดังเขาว่าเสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าสิ่งใด อายอายบ่อนเยือนหา ข้าเจ้า อายลืมพะเยาลำเนาของไพร ลืมซึ้ง ยังหวานสานซึ้งสวงใน เสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเยาลืมหอเรือนฮักของอายหนมา สิ้นฮักข้าเจ้าบ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่าอายพี่ นี้มา หากรู้ ดีเสือ
สวัสดีเจ้า
โอ้โห เอาซึงวางก่อนลูกมามามาทางนี้มาทางนี้ โอ้โหแนะนำตัวเลยลูกอ่ะเชิญเลยลูก
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสาวประภัสสรชัยศิลป์ชื่อเล่นชื่อน้องมิ้น ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเจ้า
อายุเท่าไหร่เจ้า
อายุสิบเจ็ดปีเจ้า
วันนั้นเลยปะแล้วเออแล้วมาครั้งแรกอะรู้สึกยังไงลูกน้องมิ้น
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยเจ้า เพราะเวทีนี้เปรียบเสมือนความฝันของหมู่เฮาเจ้าโรงเรียนทุ่งกว๋าวทุกคนเลยเจ้า
แล้วเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะแววเสียงซึงเนี่ย
อ๋อ อ่า
หนูร้องได้มาก่อนไหมหรือว่าเฉพาะจะมาแข่งขันเลยต้องไปฝึกร้อง
ฝึกร้องเจ้าบ่เคยได้ยินมาก่อนเลยเจ้า
ตอนแรกร้อง อย่างนี้มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างคะจะมาเวทีนี้
ก็ไปหาฟังแล้วก็ฝึกซ้อมเป็นอย่างดีเจ้า
ขอกำลังใจค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจโรงเรียนน้องใหม่ให้เฮาด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะขอบคุณนักเจ้า
ผม
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับน้องใหม่ค่ะทุ่งกวาววิทยาคมจากจังหวัดลำปางค่ะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนประจันตราชบำรุงจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะก่อนที่จะพบกับเขานะคะตอนนี้ไปลุ้นโชคทองกับนมน้องโพ
นมหนองโพ